สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ พี่จะมาตอบคำถามน้องที่อุตส่าห์ส่งคำถามเข้ามานะคะ พอดีถ้าพิมพ์ตอบมันน่าจะยาวมากนะคะแอดมินเขาก็เลยแคปมาให้เนาะน้องบอกว่าในอีก 6-7 ปีข้างหน้า เฉพาะทางไตเทียมจะเป็นยังไงบ้างคะหนูอยู่ปี 1แต่สนใจมากๆเลยค่ะ อันดับแรกก่อนนะคะ พี่ assume ว่าน้องอ่ะกำลังเรียนอยู่คณะพยาบาลถูกต้องไหมคะ ถ้าใช่เนี่ยเราไปต่อนะคะ เพราะว่าตอนนี้เขายังรับ RN เพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยเคยมีน้องที่อยู่คณะอื่นมาสอบถามนะคะ ก๊อก2นะต้องไปดูว่าน้องรับทุนที่ไหนหรือเปล่านะคะ แบบในช่วงที่เรียนจบ น้องอาจจะต้องไปอยู่ที่ในส่วนแผนกใดเนี่ย อันนี้ต้องเรียนให้ทราบว่าในตอนนี้เนี่ยเขายังรับคนที่อยู่ต่างแผนกก็จริงนะคะแต่ว่า ต้อง ให้ fact อย่างหนึ่งว่าอย่างพี่อะเวลาที่เจอน้องมาจากแผนกสมมติเนาะ OPD มาจาก OR เนาะมาจากห้องพิเศษ มาจากศัลย์มาจาก med หรือว่าแม้กระทั่งน้องเคสที่มาจากไตเทียมเองเนี่ย วิธีการเตรียมตัวก็ไม่เหมือนกันนะคะ เรื่องนี้เนี่ยมันค่อนข้างที่จะ deep เหมือนกันนะ เพราะว่าเราจะต้องดูว่าน้องมี factor อะไรบ้างนะคะ นั่นเอง เดี๋ยวพี่แอดมินอาจจะเสนอคลาสเป็นแนวๆอย่างเงี้ยก็ได้นะคะ appoint มาเจอพี่สักครั้งหนึ่งนะคะ ถ้าสมมติว่าน้องยังไม่ได้เลือกแผนก อันนี้เอาเป็นว่าเนาะถ้าน้องยังไม่ได้เลือกแผนกเนี่ยก็ assume ว่าน้องอยู่ปี 1ใช่ไหมคะ4 ปี แล้วน้องน่าจะกะระยะเวลาเผื่อน้องทำงานประมาณ 2-3 ปีถึง 4 ปีถูกต้องไหมคะ ตอนนั้นเนี่ยพี่ไม่รู้ว่าน้องจะอยู่ในแผนกไหน แต่ว่าพี่ขออนุญาตตอบแบบเป็นภาพรวมนะคะ อย่างในตอนนี้อ้างอิงของปี 69 เนี่ย คือถ้าเป็นในเทอมของ chronic เนี่ยเขาก็ยังกำหนดนะคะว่าคนไข้ที่มีประมาณ 4 เนี่ยควรจะมีพยาบาลไตเทียมที่มีใบอะสักคนหนึ่งนะคะเว้นแต่ว่าถ้าจะไปทำใน term ของ acute ซึ่งมันจะต้องมีการ อาจจะเป็น specialist ที่เป็นผู้เชี่ยวชาญนะคะ หรือว่าจะมี ratio ที่เป็น 1 ต่อ 1 อะไรอย่างเงี้ย ก็ต้องไปดูว่าเทรนด์หรือว่าประกาศของสมาคมตอนนั้นน่ะจะเป็นในรูปแบบไหนนะ ซึ่งพี่ assume ว่าคาดการณ์ประมาณ 6-7 ปีข้างหน้าเนี่ย มันก็จะราวๆปี 75 76 77 ถูกต้องไหมคะ พระพุทธศักราชเนาะ เอาเป็นว่าถ้าพี่ดูจากฐานของ TRT Registry นะคะของ Thailand Renal Replacement Therapy นะในปี 64 ถึง 65 เนี่ยเขาสรุปว่าบุคลากร full time เนาะที่ทำ HD นะคะ ในปี 65 เนี่ย ในเคสที่ได้รับเป็นผู้เชี่ยวชาญเนี่ยประมาณ 1,000 คนนะคะ นี่คือตั้งแต่ปี 64 แล้วก็ที่ผ่านการอบรม 4 เดือนถึง 6 เดือนเนี่ยประมาณ 1,500 อันนี้เป็นตัวเลขเดิมนะคะ แต่ว่ามันก็อาจจะมีบวกลบเนาะอาจจะมีประมาณ 2,000 อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ PD เนี่ยก็คือผ่านการอบรม 4 เดือนถึง 6 เดือน ประมาณ 200 กว่าคนนะคะ ประมาณ 300 แล้วก็ในตอนนี้เนี่ยหลักสูตรเขาเปลี่ยนเนาะมาเป็น RRT ซึ่งมันก็จะผนวกระหว่าง HD กับ PD ด้วยนะคะ ดังนั้นเนี่ยถ้าจะดู capacity เนาะอย่างหน่วยฟอกเลือดในตอนนี้เนี่ยทั่วประเทศจะมีประมาณ 1,000 แห่งนะคะจำนวนเครื่องเนี่ย ประมาณ 10,000 เครื่องอันนี้บวกลบนะอันนี้มันตั้งแต่ปี 65 นะคะ ดังนั้นเนี่ย สำหรับ output หรือว่าการผลิตของ คนนะคะหรือว่าทรัพยากรบุคลากรเนี่ยก็คือโดยประมาณปีหนึ่งเนี่ยประมาณ 500นะสมมุติว่าในปีหนึ่งเนี่ยมีการมารับประมาณ 20 ครั้ง ครั้งละ20ครั้งละประมาณ 30 ตัวจริงถูกไหมคะ20คูณ30 ก็ประมาณ 600ประมาณ 600เนาะซึ่งโอเคจำนวนที่เปิดในตอนนี้เนี่ยมีประมาณ 10 กว่าที่ แต่ว่าบางที่เนี่ยที่มารับบ่อยๆเนี่ยก็จะมีธรรมศาสตร์มีมูลนิธิมีรังสิตนะคะแล้วก็บางครั้งเนี่ยเขาจะรับ 10 กว่า 10 กว่าที่เป็นตัวจริงก็คืออย่างภูมิพลที่รับเยอะๆก็จะมีอย่างม.บูรพาอะไรเงี้ยแต่ว่าบางทีเขาจะรับแบบหลายๆรุ่นพร้อมๆกันก็มีนะคะแล้วก็อย่างมช.เนี่ยในตอนนี้เขาจะรับคนที่มีสังกัดเนาะ ทีนี้เนี่ย คำถามของน้องก็คือแนวโน้มอีก 6-7 ปีข้างหน้านะคะตามตัวเลขที่ใน report เนี่ยตั้งแต่ปี 2565 เนาะหรือว่าประมาณ 2022 เนี่ยคือผู้ป่วย HD เนี่ยความชุกเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 86,000 นะคะแล้วก็ PD เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 24,000 ดังนั้นเคสที่รวมทั้ง HD และ PD เนี่ยจะประมาณ 100,000 กว่ารายนะคะอันนี้ประมาณ 3 ปีก่อนดังนั้นเนี่ย รายใหม่ด้วยนะมันจะมีรายใหม่ในปี 2022 เนี่ยก็คือเพิ่มขึ้นมา HD เนี่ยประมาณ 13,000 เนาะ PD ก็เพิ่มขึ้นมา 5,000 นะคะดังนั้นเนี่ยคาดการณ์ว่าอีก 6-7 ปีข้างหน้าเนี่ยมันเป็น range นะคะโดยเป็นตัวเลขคาดการณ์นะคะ ก็คือมันเพิ่มจาก 73,000 มาเป็นแสนเนี่ยภายในระยะเวลาประมาณ 6 ปีก็คือนับจากปี 2016 ถึง 2022 เนี่ยก็คือ 73,000 ถึง 100,000 ดังนั้นเนี่ยมันจะเพิ่มขึ้นประมาณ 7.1% ต่อปีเนาะแล้วก็ในช่วงล่าสุดเนี่ยก็คือถ้าเรานับจากปี 2019 ถึง 2022 เนี่ยก็คือมันจะโตช้าลงเนาะประมาณ 3.4 ปีมันอาจจะมีการชะลอความเสื่อมของไตนะคะหรือว่าคนดูแลตัวเองได้มากขึ้นเนาะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย ก็ต้องไปดูว่า population นะคะในตอนนี้ของประเทศไทยเนี่ยก็ยังเป็นผู้สูงอายุอยู่ถูกไหมคะทีนี้ ถ้าเราจะคาดการณ์เนาะนับจาก Data นะคะในปี 2022 เนี่ยไปจนถึงปี 2032 ถึง 2033 เนี่ยนะผู้ป่วยไตเทียมก็คือจะมีประมาณ 150,000 เนาะหรือว่า 160,000 รายนะคะถ้าเป็นเทรนด์ยาวๆเนาะก็คือจะมีการเพิ่มขึ้นเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 7.1% ต่อปีนะคะ assume ว่าตอนนั้นเนี่ยเคสไตเทียมของเราเนี่ยก็คือจะประมาณ 200,000 กว่ารายเนาะอาจจะมีบวกลบนะคะคนไข้อาจจะเสียชีวิตไปก่อนหรือวิทยาการตอนนั้นเนี่ยอาจจะแบบชะลอได้ช้าลงแต่ตัวเลขก็เป็นประมาณนี้ดังนั้นเนี่ย HD เนี่ยมันก็คือจะมีการ growth มากกว่า PD อยู่แล้วนะคะ ดังนั้นเนี่ยมันอาจจะขยับขยับไปเนาะจากประมาณในตอนนี้เนี่ยอยู่ที่ 78%นะคะ ตอนนั้นเนี่ยอาจจะขึ้นไปอยู่ที่ 80-85% ในอีก 10-11 ปีข้างหน้าเนาะ โดยขึ้นอยู่กับ policy นะคะ การเข้าถึงแล้วก็การทำ KT ในตอนนั้นด้วย ซึ่งในตอนนี้เนี่ย KT เนี่ยเขายัง accept นะคะในเคสที่สมองตายเนาะยังไม่ได้ accept เคสที่แบบหัวใจหยุดเต้นนะคะ ถ้าเป็นในเคสที่แบบเป็น cadaveric นะคะ แต่ว่าถ้าอย่างอเมริกาเนี่ยคือเขาจะ accept ในส่วนที่แบบหัวใจหยุดเต้นด้วย ดังนั้นมันก็ขึ้นอยู่กับ policy ขึ้นอยู่กับเกณฑ์ตอนนั้นด้วยนะคะ ในการปลูกถ่ายอวัยวะ ดังนั้นเนี่ยตัวเลขนะคะมันก็ยังมีการ growth อยู่นะโดยภาพรวมนะคะ อันนี้ก็จะเป็นตัวเลขสถิติโดยคร่าวๆนะคะ ตามฐานตัวเลขจริง แล้วก็ในส่วนความเห็นของพี่นะคะ ถ้ามองในมุมของคนติวเนี่ย มันอยู่ที่ว่าน้องอยู่ใน box ไหนด้วย น้องอยู่ในแบบส่วนไหนด้วย ถ้าสมมติว่าน้องเป็นคนไตเทียมแล้วอะพี่มองว่ายังไงค่าแรงน้องมันจะไม่ลดลง นะคะค่าแรงน้องมันจะไม่ลดลงค่ะ เพราะว่ามันเป็นงานที่มันไม่สามารถ replace ได้ถูกไหม เราไม่สามารถที่จะยกหูหาแผนกอื่นให้มาช่วยคุณได้ แต่ทีนี้ถ้าสมมติน้องยังไม่ได้เป็นคนไตเทียมในตอนนั้น แล้วคนไตเทียมมีเยอะขึ้นเยอะขึ้นเรื่อยๆ ตอนนั้นเนี่ยมันอาจจะมีการแข่งขันที่สูงขึ้นนะคะ หรืออาจจะมีในเรื่องของความพอเพียงที่มันอาจจะมากขึ้นด้วยก็ได้ เพราะว่า เมื่อกี้เนี่ยที่เป็นตัวเลข report เนี่ยมันเป็นตัวเลขของประชากรคนไข้ แต่ทีนี้เนี่ย สถาบันต่างๆเนี่ยเขาก็ผลิตร่วมด้วยถูกไหม ดังนั้นมันขึ้นอยู่กับว่าตอนนั้นเนี่ย น้องนะคะพาตัวเองเนี่ยมาสู่ใน field เนี่ย คือเป็นคนใน field เนาะหรือเป็นคนนอก field นะคะในวันนั้น ดังนั้นมันจะคนละแบบค่ะ ใช่ เพราะอย่างตอนนี้เนี่ยล่าสุดพี่ติวรุ่นพี่ประมาณ 40 กว่า ซึ่งเขาบอกว่าตอนเขาอายุประมาณ 20 กว่า เขาก็เคยมาสอบแล้วก็เลิกล้ม แล้วก็กลับมาวนสอบใหม่ด้วยเหตุผลบางอย่าง ดังนั้นถ้าน้องมีโอกาสอะก็คือพี่ตอบได้แค่ในปี 69 นี้นะคะว่าให้พาตัวเองเนี่ยเข้ามาเร็วที่สุดเท่าที่จะมากได้ แต่ว่าถ้าจะให้มาตอบลงลึกในเรื่องแผนกการเลือกแผนกตรงนี้เนี่ยพี่แนะนำให้เป็น class consult นะคะคลาสตัวต่อตัวจะดีกว่า เพราะว่าพี่มาพูดตรงนี้เนี่ยมันอาจจะ affect แบบ third party นะคะ แล้วก็เพื่อนๆ พี่ๆ ที่เขาแบบอยู่แผนกนั้นๆเนี่ยอาจจะเกิดความไม่สบายใจได้ แล้วก็มันจะไม่ได้เจาะลึกถูกไหมคะ ดังนั้นก็ขอบคุณน้องมากเลยนะคะ ถือว่าเตรียมตัวแบบเร็วมากนะ เตรียมตัวอย่างรวดเร็ว แล้วก็สำหรับคลาสเนื้อหาของเราเนี่ย ตอนนี้มันเป็นรูปแบบออนไลน์ มันเป็นรูปแบบออนไลน์ เพราะว่าพี่ intention ไว้ว่าเราอยากจะมีการอัปเดตเนื้อหาให้เราอ่ะทุกปีนะคะ มันเหมือนเป็น symposium ให้เราอ่ะ โดยที่ น้องจะได้ไม่ต้องมาซื้อหนังสือใหม่ทุกปีอ่ะ นึกออกไหมอันนี้คือ intention ของพี่นะคะดังนั้นเนี่ยถ้าอยากจะซื้อ PDF ไปนั่งอ่านก่อนอ่ะอันนี้ก็ได้ค่ะแล้วก็อาจจะเจอกันค่ะแนวเพื่อช่วยวางแผนหรือช่วยไกด์ให้เนาะว่ามันอาจจะมี ตัวเลือกเนาะหรือน้องจะได้เลือกแผนกหรือว่าจะได้วางแผนไว้ก่อนนะคะเพราะว่าอะไรพี่ก็ยังมีความเชื่อว่าอะไรก็ตามที่เราวางแผนไว้อะมันดีกว่าไม่วางแผนอยู่แล้วนะคะ ดังนั้นก็ขอบคุณสำหรับคำถามนี้ด้วยแล้วก็คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์ให้กับน้องนะคะไว้พบกันค่ะ